สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในวันนี้เราจะมาในหน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องการออกกำลังกาย การเล่นเกม และกิจกรรมนันทนาการนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันก่อน นั่นก็คือในส่วนของการออกกำลังกายนะคะนักเรียนคะ การออกกำลังกายนะคะ ความหมายของเขานั่นก็คือการเคลื่อนไหวด้วยท่าทางต่างๆนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพ ความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อ รวมไปถึงระบบไหลเวียนโลหิต ผู้ที่ออกกำลังกายด้วยท่าทางที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ อย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วรวมไปถึงสุขภาพจิตเนี่ยดีด้วยในการออกกำลังกายนะคะ เขาบอกว่าเราควรที่จะต้องยึดตามหลัก สี่ พอดังนี้นะคะ หนึ่ง คือพอใจนะคะ พอใจก็คือความพอใจในชนิดนะ หรือกิจกรรมที่เราใช้ออกกำลังกาย ซึ่งจะเป็นความสะดวกสบายใจนะคะ ไม่ใช่การบังคับ ปฏิบัติกิจกรรมการออกกำลังกายตามที่ตนเองชอบ นี่คือหลักความพอใจ ต่อไป สอง คือบ่อยพอบ่อยพอก็คือความถี่ของการออกกำลังกายนะคะ ควรป- ปฏิบัติให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ สาม ค่ะ หนักพอนะคะ หมายถึงความหนักหรือความเหนื่อยในการออกกำลังกายนะคะ ควรที่จะให้มีเหงื่อออกนะคะ หายใจแรงและลึกนะคะ โดยไม่มีความรู้สึกแน่นหน้าอกนะคะ หรืออาการหายใจไม่ออกหรือวิงเวียนศีรษะนะคะ ควรให้ชีพจรนะคะ เต้นเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งต่อนาที ลบด้วยอายุเนี่ย เช่นนักเรียนอายุ สิบเอ็ด ปีใช่ไหม ออกกำลังกายเนี่ยควรทำให้ชีพจรเนี่ยเต้นอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบด้วยอายุของเรานะคะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครั้งต่อนาทีเป็นต้นนะคะ ไม่ควรที่จะให้ชีพจรเต้นหนัก อ่า มากกว่านี้นะคะ เพราะอาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายได้ ต่อไป สี่ นะคะ นานพอ นานพอก็คือเวลาที่ใช้ในการออกกำลังกายต่อครั้งนะคะ ติดต่อกันไม่ควรน้อยกว่า ยี่สิบ นาทีนะคะ รวมไปถึงต้องมีการอบอุ่นร่างกายด้วยนะคะ ในการอบอุ่นร่างกายเนี่ยควรจะมีประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วมีช่วงผ่อนคลายหลังจากการออกกำลังกายด้วย ห้าถึงสิบ นาทีนั่นเองนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าหลัก สี่ พอในการออกกำลังกาย พอใจ บ่อยพอ หนักพอ แล้วก็นานพอ ต่อไปค่ะ ข้อที่ควรปฏิบัตินะคะในการออกกำลังกาย หนึ่ง ค่ะ เลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับรูปร่างอายุและเพศของเรานะคะ อย่างเช่น ณัฐพงษ์เนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักที่น้อยนะคะ ก็ไม่ควรเลือกชนิดหรือเอ่อกิจกรรมการออกกำลังกายที่หนักเกินไปนะคะ หรือนพปฎล อ่ะ มีน้ำหนักที่มากกว่าณัฐพงษ์ก็ควรที่จะเลือก อ่า กิจกรรมนะคะ หรือการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองใช่ไหมคะ ต่อไป สอง ค่ะ ใช้เวลาในการออกกำลังกายที่เหมาะสมไม่หักโหมจนเกินไปนะคะ บางคนเนี่ย เอ่อ ออกกำลังกายนะคะ มากเกินไปหักโหมจนเกินไป ก็จะทำให้กล้ามเนื้อนะคะ หรือร่างกายของเราเนี่ยอาจจะได้รับผลเสียไปมากกว่าได้รับผลดีนั่นเอง สาม ค่ะ อบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ เพราะการที่เราเริ่มออกกำลังกาย ถ้าเราเริ่มออกแบบเร็วเลยนะคะ อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยปรับไม่ทันนะคะ กล้ามเนื้ออาจจะเกิดการ เอ่อ อักเสบนะคะ กล้ามเนื้อฉีกได้นะคะ ต่อไป สี่ ค่ะ ออกกำลังกายในช่วงที่เหมาะสมนะคะ เช่น ช่วงเวลาเช้าตรู่หรือช่วงเวลาเย็นนั่นเอง อ่ะ ต่อไปการออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะคะ หมายถึงนะคะ การเคลื่อน เอ่อ การออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวอวัยวะส่วนต่างๆ โดยไม่มีการเคลื่อนย้ายไปยังจุดอื่นนะคะ ต่อไป สอง ค่ะ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางของร่างกายให้มีการเคลื่อนที่ไปยังทิศทางต่างๆ รูปแบบที่สาม คือการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน นั่นก็คือการออกกำลังกายที่บางครั้งเนี่ยจะต้องเกิดการเคลื่อนไหวอยู่กับที่บ้างนะคะ บางครั้งก็ต้องเคลื่อนที่บ้างนะคะ หรือบางครั้งก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาช่วยนั่นเอง เรามาดู เรามาดูแบบที่หนึ่งนะคะ รูปแบบที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะคะ เช่น การนั่งแยกขาก้มตัวแตะสลับนะคะ วิธีการนั่นก็คือให้เรานั่งเหยียดขาทั้งสองออกไปด้านข้าง จากนั้นก้มตัวใช้มือซ้ายนะคะ แตะปลายเท้าขวา และใช้มือขวา อ่ะ แล้วก็สลับใช้มือขวาแตะไปที่เท้าซ้าย ก็ทำสลับกันไปมาไปมานะคะ ข้างละห้าครั้งนั่นเอง ต่อไป ต่อไปการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะคะ รูปแบบที่สองนั้นก็คือการยืนแตะปลายเท้านะคะ วิธีการนั้นก็คือ หนึ่ง เลยคือยืนตรงนะคะ จากนั้นให้เราเตะขาขวาขึ้นเหยียดตรงใช้มือซ้าย แตะปลายเท้าขวานะคะ และนะคะ ต่อมาสลับกันคือเตะขาซ้ายและใช้มือขวาแตะที่ปลายเท้าซ้ายนั่นเอง ทำสลับกันไปนะคะ ห้า ครั้ง ข้างละ ห้า ครั้ง ต่อไปนะคะ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการกระโดดตบ อ่า ก็คือการยืนตรงนะคะ ใช้เท้าถีบตัวให้ลอยขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ตบมือสองข้างเหนือศีรษะพร้อมกับแยกเท้า เอ่อ ทั้งสองออกด้านข้างนะคะ แล้วก็กระโดดกลับมาอยู่ในท่ายืนตรงนะคะ ก็ทำประมาณ สิบ ครั้งด้วยกันแบบนี้ สาม สาม กิจกรรมนี้เราเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นั่นเอง ต่อไปรูปแบบที่สองคือการออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะคะ มีสองวิธีด้วยกันนั่นก็คือการวิ่งนะคะ เห็นไหมคะ เอ่อ การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนที่เนี่ย ก็คือการที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนทิศทาง ปรับเปลี่ยน เอ่อ จุดหมายนะคะ เอ่อ เกิด เกิดการเคลื่อนที่นั่นเอง มีสองวิธีด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง คือการวิ่ง อ่า การวิ่งก็คือเป็นการเคลื่อนไหวนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายการเดินนะคะ แต่วิ่งเนี่ยจะเหวี่ยงขาทั้งสองข้างให้เร็วและแรงขึ้น ลำตัวจะเอนไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ โดยการวิ่งเหยาะๆเนี่ยระยะทางประมาณ ห้าสิบ เมตรพอนะคะ นี่คือในช่วงวัยนักเรียนนะ ต่อไป การเคลื่อนไหว นะคะ แบบเคลื่อนที่อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นั่นคือการกระโดดขาเดียวนะคะ กระโดดขาเดียวก็คือเป็นการเคลื่อนไหวที่ใช้ขาข้างหนึ่งที่ถนัดนะคะ กระโดดก้าวไปยังทิศทางที่ต้องการเพียงข้างเดียวนะคะ ทำติดต่อกันเรื่อยๆประมาณ สิบก้าวด้วยกัน ต่อไปมาดูรูปแบบที่สาม คือการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้เนาะ ว่าการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานก็คือการที่มีทั้งอยู่กับที่นะคะ รวมไปถึงอาจจะมีการเคลื่อนไหวไป เอ่อ เคลื่อนที่ด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะมีอุปกรณ์เข้ามา ช่วยนะคะ ซึ่งมันก็จะมี อ่า ครูก็จะยกตัวอย่างมาทั้งหมด สอง วิธีนะคะ นั่นก็คือวิธีแรกคือการกระโดดเชือกนะคะ วิธีการกระโดดเชือกก็คือการใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับปลายเชือกแต่ละด้านไว้ แกว่งเชือกให้ข้ามศีรษะและกระโดดข้ามเชือก นะคะ โดยนะคะแกว่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆประมาณ สิบ ครั้ง นี่คือการกระโดดเชือก ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการโยนลูกบอลสลับมือ เห็นไหม มีอุปกรณ์เข้ามาร่วมแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน ก็คือการโยนลูกบอลสลับมือนะคะ จับลูกบอลขนาดพอ เอ่อ จับลูกบอลขนาดพอเหมาะกับมือไว้ในมือข้างใดข้างหนึ่ง แล้วโยนลูกบอลนะคะ ไปที่มืออีกข้างหนึ่ง รับไปส่งไปส่งมาสลับไปสลับมานะคะ ก็จะปฏิบัติทั้งแบบยืนอยู่กับที่เนี่ย สิบ ครั้ง แล้วก็เดินด้วย อ่า สลับโยนสลับไปสลับมาแบบเดินด้วยนะคะ อีก สิบ ครั้งด้วยกัน เห็นไหมคะ นี่ก็คือการออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการออกกำลังกายกันบ้าง หนึ่งเลยนะคะ เคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะ กว่าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายนะคะ อาจจะเก้ๆกังๆทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ต่อไป สอง ค่ะ ก็จะทำให้มีร่างกายแข็งแรงนะคะ เจริญเติบโตสมวัย สาม นะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเอง แล้วก็ สี่ ค่ะ สดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ อารมณ์ก็จะแจ่มใสเหมือนกันนะคะ นี่คือประโยชน์ในการออกกำลังกายนะคะ จริงๆมีมากมายเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะ สำหรับการบ้านหนึ่งครูจะทิ้งไว้ในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ